สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับภาคต่อพะเยากันนะคะ วันนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟร้านชื่ออะไรอ่ะ ฤดูคาเฟ่นะคะนี่ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ ถนนคนเดิน ที่เดิมนะคะ ไปดูเมนูหรือว่าอาหารกันนะคะ ว่าจะมีอะไรกันกินกันบ้างหนึ่งละหนึ่งตับปิ้งยั่วยั่วจ้า ดูอุ้ยน่ากินมากเลยกุ้ยช่ายเดี๋ยวมาชิม
กินตับปิ้งนะคะใน มันมีอะไรทำไมมีสองสีละแม่
อันนี้จะเป็นกุ้ยช่ายเผือกนะคะ แล้วก็จะเป็นกุ้ยช่ายปกติ อันนี้เลยจ้า
อ่ะยูยู
นี่เดี๋ยวขอกินไส้เผือกก่อนนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า แต่มันร้อนมากเลยค่ะคุณ
ลองชิมก่อนค่ะ <laughs> ซูมเข้าไปค่ะ <laughs> ซูมเข้าไป
ลวกปากแน่นอน
เออยั่ว
อืมเลิศ อร่อย
เลิศ
อร่อยอร่อย
อร่อย
เอาละค่ะคุณผู้ชม กลับมาอีกครั้งกับหนูเดชไปเรื่อยนะคะ วันนี้จะเป็น อี พี ต่อนะคะ คือเป็น อี พี บุกพะเยาต่อเลยค่ะ วันนี้ก็จะพาไป ดูคาเฟ่ใหม่ที่กำลังเปิดนะคะ ชื่อว่านายาคาเฟ่นะคะ ไปดูกันนะคะ เราติดตามชมกันว่าจะเป็นยังไง บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้ฝนตกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ให้คุณโฟกเขาขับรถก่อนนะคะ
เอางี้
<laughs> นี่ฝนตกอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นายาด้วยจ้า เอาละจ้า มาถึงกันแล้วนะคะ คาเฟ่นายาคาเฟ่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นายาคาเฟ่พะเยาค่ะ
เออ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงข้างในเนาะ ไปเลยนี่จ้า นายาคาเฟ่ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีเลยจ้ะ วันนี้มากับแก๊งผอสอ เสร็จจากนี้เราจะไปไหนกันต่อคะ
เราจะไปพะเยาค่ะแต่ไปที่ไหนก็ไม่รู้อีกทีนึง
เออ เดี๋ยวเราต้องไปดูดูกันนะคะว่าไปพะเยาต่อเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อนะจ๊ะ ไปไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน เจอคุณโมอีกแล้ว วันนี้คุณโมเขาเอากล้องมาด้วย ต้องได้รูปสวยๆนะคะ เออ เจอกันคลิปคลิปที่ออนไปนะคะ เดี๋ยวไปไปดูนะคะ คลิปที่ออนไปวันเสาร์ที่แล้ว เออเลิศ เฮ้ยบรรยากาศสิทุกคน
เป็นรีสอร์ทไปหมดเลย
เออมันเป็นรีสอร์ท
ไปกันจ้า ทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ ดูนี่ ดูคนเยอะมาก
เดี๋ยวเรามาวันอื่นไหม
<laughs> เดี๋ยวมารอบอื่นใช่ไหม
มาถึงที่นี่ตอนบ่าย
อ่ะกูย่อแล้วเห็นไหมเห็นทุกคนไหมเออ นี่ แก๊งพอสอทั้งหลายนะคะวันนี
ถึงแล้วเช็คอินแล้ว
้ เช็คอินแล้วก็ไปที่อื่นต่อ
ไม่ไหวแล้วไม่มีที่อ่ะ เยอะมากเลยคนลงทุนเยอะมากเลย
ล่าสุดก็คือฟ้าพิโรธนะคะ ทำให้ที่แบบเฉอะแฉะมาก เดี๋ยวไป เช็คอินกันที่อื่นดีกว่า เออ ไปเจอกันที่ phayao นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับภาคต่อ phayao กันนะคะ วันนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟร้านชื่ออะไรอ่ะ ฤดูคาเฟ่นะคะนี่ กับเพื่อนๆสสเมื่อกี้เราไปนาย่ามาแล้วก็คือตุบค่ะ เราก็เลยมาแบบ กวาน phayao นะคะ นี่เดี๋ยวให้ไปดูกวาน phayao อีกหนึ่งรอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขออนุญาตซื้อกาแฟตรงนี้ก่อนนะคะ
ไอ้กูสุดๆเลย เอาอะไรเอาอะไรอีกไหมพี่ใครเอาอะไรอีกไหม
กำลังสด มีใครอะไรอีกไหมคะ
ได้นะ
จะได้บรรลุ
กำลังสั่งเลยจ้า ร้านน่ารักมากเลยนี่ แล้วก็ดูวิวสิคะ วิวสวยมาก เออ นี่จ้า เออ นะ ก็ถ่ายรูปวนไปเลยสิคะ เออ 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 เลิศ
ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ถนนคนเดิน ที่เดิมนะคะ ไปดูเมนูหรือว่าอาหารกันนะคะ ว่าจะมีอะไรกันกินกันบ้าง
เราจะไปดูกวน phayao แหล่งบัวลอย
<laughs>
บนดอยแหล่งมั่วสุม
โอเคไปเลยจ้า
พี่ขอบคุณนะคะขอให้ร่ำรวยค่ะ ที่เขาบอกว่าใส่หมวกไปเสียงดังมากเลยพวกนี้
เออ อีกระเทยพวกเนี้ยเสียงดัง
วันนี้นะคะทุกคน เราจะบอกว่า กระเทยเยอะมากถึงแม้จะเป็นร่างกายที่เป็นผู้หญิงแต่กระเทยไม่ใช่เพศแต่เป็นไลฟ์สไตล์ โวกเวกโวยวายมาก
เอ อ เอาไปเดินไปเลยค่ะ ดู ให้ดูวิวอีกรอบหนึ่ง
นี่ก็จะเป็นพายเรือเป็ดนะคะทุกคน
แต่วันนี้น้ำเยอะเขาเลยไม่ให้พาย
แต่วันนี้น้ำเยอะเกินเพราะว่ามันอันตรายนิดนึงนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งตกเสร็จ
อืม
สวยมากเลยจ้า
นี่ลองหันไปดูแม่น้ำจะบอกว่านะคะทุกคนจะบอกว่าในแม่น้ำเนี้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยน้ำมันจะลดลงใช่ไหม
เออหน้ามืดมากค่ะ อืมอืม
แล้วเราจะเห็นวัดกลางน้ำค่ะ
อืม
เออแต่ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวหน้าฝนมันก็เลยมันก็เลยทำให้ไม่ไม่มีวัดเห็นออกมานะไม่ชื่อวัดอะไรอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเนสจะเป็นคนอินเสิร์ตติดข้อมูลไว้ให้ดานีนะคะ
<laughs> ไปจ้าไปหาอะไรกินกันที่ถนนคนเดินดีกว่า
ต้องให้อีบอยเป็นคนอธิบายเลย
เอาละค่ะ มาถึงถนนคนเดินพะเยาอีกแล้ว อีกหนึ่งรอบนะคะ เอย
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะทำ mission ล่า
ล่าอะไรคะพอสอบ
รายชุยเจ็ดรวยคุย
เออทำไมคุณเขาแต่งตัวกันซีนคนอื่นแบบเนี้ยฮะ
พอดีเกิดมาสวยไปหน่อยก็เลยต้อง
เออ เลิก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 อีดอกตัด
นี่นี่นี่สวยมากว่าดูดู
ล่าสุดเขาจะซื้อตึกแล้วนะคะ คุณฟุกจะซื้อตึก
ซื้อตึก ใช่ค่ะตึกนี้สวยมาก
ดูไปค่ะ ซื้ออะไรต่อคะคุณคะ
เห็นตึกตัวนี้ไหมคะตัวนี้จะได้รับอิทธิพลในยุค แปดสิบ ช่วง เก้าสิบ ที่กรีกโรมันกำลังได้รับอิทธิพล
อ่า แล้วไปต่อ
เรียนสถาปัตย์
เดี๋ยวล่าสุดเพื่อนหาย คุณฟุกชะนีหาย
ให้เขาไปซื้อของค่ะ
เออ
เอออันนี้ก็จะออกโมเดลไหม
เออ นี่โมเดิร์นค่ะ ไป คนเยอะเหมือนเดิมเลยอ่ะ ไปจ้าอุ้ยคนเยอะมาก
เราเดินผิดทางเราต้องเดินฝั่ง
ทุกคนถามเขาแล้วร้านมันเปิดตัวเขาเนี่ย
อืมค่ะเฮ้ยไปดูคน คนเยอะมาก นี่ดูอาหารสิ บาร์บีคิว
ซึ่งก็ออกตัวเดียวปอเก้าอี้งอหลังไปเลย
ยังไงหยุดรออะไรคะ
ลูกชิ้นลิซ่าเธอ
ไหนลูกชิ้น
นี่ไง
ชิลลิซ่า <laughs> อันนี้เรา
อีโลที่เราไปกิน พักก่อนพักก่อน
เรากินแล้ว
กำลังกึดอยู่อ่ะจะเนี่ยจะได้
คุณเข้าใจกันด้วยนี่
ให้มึงโชว์นมไปเลยเนี่ยเนี่ย
ไอ้น้ำเงี้ยวชุดละยี่สิบห้าบาท ไปต่อเลยค่ะ นี่ มีอะไรกินอีก
เนี่ยอยากกินอันเนี้ยเนส
โอ้ยอันนี้น่ากินจังอ่ะ ดูสิ
เหมาหมด
ป้าแต่น่ากินมากเลยนะ
ใช่
ไม้ละห้าบาทเอง
เนี่ยน่ากินมาก
กูว่าละ อีควาย อี หน้าซื่อใส่ล้านสันดาน
แม่หนูเป็นคนเรียบร้อย
เออนะ
เออ
ละหนึ่ง ไม่ใช่ลูกชิ้นยิงกินลิซ่านะจ๊ะเป็นลูกชิ้นนึ่งค่ะอันนี้จะเป็นกับข้าวค่ะ
ฉันจะซื้อตับปิ้งฉันมีตังค์
ไม่นี่แหละ ไปละค่ะ
อีเจนี่ใส่
นี่ตับปิ้ง
ตับปิ้งยัวยัวจ้า
เวอร์
ไส้อั่วด้วยไหมอ่ะ
ค่ะ
อ่ะไส้อั่วด้วย
ค่ะ
ดูอุ้ยน่ากินมากเลย
ฉันไม่ได้กินตับปิ้งนานละ
ร้านนี้เลยนะคะมาถนนคนเดิน phayao ค่ะ เออไปเต้นเลยค่ะเออเออไป นี่ ไปกันต่อจ้า คุณบี้คุณไม่ซื้อหรอ
นั่นน่ะมึงไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมึงมันไม่มีอะไรที่แปลก
มึงต้องกินก่อนค่ะมันไม่มีอะไรแปลกหรอกค่ะนอกจากตัวมึงอะค่ะ
มันอ๋อไม่มีอะไรแปลกหรอกค่ะมันก็มีแค่นี้แหละค่ะ
มีแต่มึงอะค่ะที่แปลกที่สุด
เออมือแปลกหมู่แล้วค่ะ
โอ้ใช่สวยสุดใช่ไหม
กันซีนอีควาย <laughs> ก็พูดอะ นี่นี่เผ็ดเลย อืม อาหารน่ากินมากเลยอ่ะ
ตับปิ้งอร่อย อืม
นี่ดูหอยทอด น่ากินมาก
กินลูกชิ้นปิ้งไหม กูกินตับย่างเหมือนลูกชิ้นปิ้งเลย เนี่ยขนมผักกาดปะ
ใช่หรอนี่กุ้ยช่ายไม่ใช่หรอ
กุ้ยช่ายคือขาวๆไปคืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็กุ้ยช่ายเหรอคะ กุ้ยช่ายเผือก
ว้าว
อยากกินอ่ะ เฮ้ยเอาดีกว่า เอาอันนี้ชุดหนึ่งค่ะ
ผมแห้ง
เอาอันนี้ค่ะชุดหนึ่งเท่าไหร่คะ กินด้วยกันนะใช่
ใช่เหรอ
คุณแม่มีแบบราดไปเลยไหม
แม่มีถ้วยก็ได้กับเจ้าได้เลย ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แม่ตัดกึ่งเลย นะคะโอเคเลิศมากรับเลยค่ะน้อง
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮาค่ะ
นี่
รีวิวเลยค่ะแน
กุยช่ายเดี๋ยวมาชิม
มันมีอะไรทำไมมีสองสีละแม่
อันนี้จะเป็นกุ้ยช่ายเผือกนะคะแล้วก็จะเป็นกุ้ยช่ายปกติอันนี้เลยจ้า
อ่า เออ อ่าอ่ะยูยู
นี่เดี๋ยวขอกินไส้เผือกก่อนนะว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่มันร้อนมากเลยค่ะคุณ
ลองชิมก่อนค่ะ <laughs> ซูมเข้าไปค่ะ <laughs> ซูมเข้าไป
ลวกปากแน่นอน
เออยั่วงา ยั่วงา
เลิศ อร่อย
เลิศ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
นี่ เลิศ
แต่แป้งบอกค่อยเหนียวตัวแล้ว มันต้องเหนียว
เป็นยังไงคะคุณบี้
มันเหมือน
อร่อยไหม เออไป ไปต่อจ้า
เราก็อ้าปากอะ
แต่อาจจะใส่น้ำไปเยอะ เยอะไปนิด
อะไรนะใส่น้ำไปเยอะ
มันมันเหนียว มันเหมือนจีน่ามันเหมือนจีน่าเยอะเลยผมแป้งมันเหมือนได้แต่แป้งมันเยอะ
สวย
รับบทนักวิจารณ์
เออนาวิจารณ์เขาซื้อมาให้กินค่ะไม่ให้มาวิจารณ์
เออ อย่าไปใส่เลยแมสอะประเทศไทย
เออ
ติดก็จะได้กระดาษจากกรมพัฒนาการค้ามานะคะ
อ่ะ เออ ลุมกินนะคะลูกชิ้นลิซ่าค่ะ
เออ กดเลือกลูกค้า
ไม่ต้องไปไกลถึงบุรีรัมย์นะคะ phayao มีนะคะ นี่เออลุมกินไปเลยจ้า ยังไงคุณ
ไปก่อนหน้ามากก่อนการมา
เออ เข้าปากเลิศยั่ว
เห็นกอลุงหนูต้องได้ถุงอีถุงนั่นน่ะ
ดูลูกค้าสิ เยอะมากนี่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  เอาละค่ะ ขออนุญาตเกลนะคะฝนฟ้า
ฝนทำแล้วค่ะฝนทำ
<laughs> ฝนตกแล้วค่ะเกลดีกว่าโอเคแค่นี้นะคะวันนี้บ๊ายบายเจอกันจุ๊บ
นี่ไปก่อนอีหลังเก้าอี้
โอ้ยไม่ได้หรอกมาป้าดูฝนตกอ่ะฟ้าฝนไม่เป็นใจ
ไปรีบเดินดีกว่าปะ
See you phayao